สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันนะคะ สัญญาณภาพเสียงชัดไหมคะ เช็คสัญญาณภาพเสียงก่อนนะ เดี๋ยววันนี้สำหรับอีจันสู้ภัยโควิดนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปคุยกับน้องเต้ย ซึ่งน้องเต้ยเนี่ยจะเป็นคนดูแลในเรื่องของลง PPE ลง PPE ของเราคืออะไรก็คือการเรียกว่ามีผู้ใจดีเนี่ยแหละนะนำ PPE มาบริจาค รวมทั้งเงินบริจาคจากสังคมอีจันด้วย จัดซื้อ PPE จัดสั่งมาแล้วก็ที่นั่นเนี่ยจะเป็นศูนย์เรียกว่าลง PPE คัดแยก แพ็คของ แล้วก็ดันออกส่งให้กับด่านหน้า แล้วก็ด่านสุดท้ายสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้จะให้ทีมงานติดต่อหาน้องเต้ย
เอานี้ออกแล้ว
นะคะอาตุติดต่อหาเต้ยให้หน่อย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
มาแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะเต้ยแป๊บแป๊บหนึ่งนะเต้ย
<coughs> สวัสดีจ้า
เสียงแตกไหมคะ
อ๋อแป๊บนึง
ตู่ลดเสียงไมค์ลงอีกครึ่งนิดนึง ฮัลโหล
สักครู่นะครับเต้ย
เดี๋ยวรอน้องเต้ยเข้าสายแป๊บหนึ่งนะคะ ตู่ดันดันไมค์ขึ้นมาอีกแต่ไม่ต้องสุดมาก
โอเค เต้ยมาแล้ว
โอเค ได้ยินเสียงนะคะ ฮัลโหลเต้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ได้ยินเสียงหนูชัดเจนไหม
ได้ยินชัดเจน เต้ยได้ยินเสียงพี่ชัดเจนไหม
ได้ยินเสียงพี่ตาชัดเจนแจ๋วแหววจ้า
โอเค ปาพาไปดูหน่อยค่ะ บรรยากาศที่ลง PPE ของเราตอนนี้วันนี้เป็นยังไงทำอะไรกันอยู่
อ่ะตอนนี้ Live สดแล้วเหรอ
Live แล้ว สวัสดีลูกเพจก่อนไหม ทักทายลูกเพจเลย
สวัสดีค่ะลูกเพจ สวัสดีค่ะแบบผมยาวมากเลยเนาะ ตอนนี้อีเต้ยอยู่ที่ลงพีพีอีจันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางพี่ๆทีมแพ็คเขาก็กำลังจะกลับบ้านกันไปแล้ว แต่ว่าถ้าพี่ต้าหรือว่า ทีมอะไรอย่างเงี้ยโทรมาสักก่อนหน้านี้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นพี่ๆเขาทำงานกันอยู่อ่ะพี่ๆทักทายเพจลูกเพจอีจันหน่อย
อ๋อเย็นๆใช่ไหม
นี่ทีมแพ็คของเรานะครับกำลังจะกลับกันแล้วขับรถดีๆนะพี่ครับเดี๋ยวพาลูกเพจทัวร์ลงก่อนครับ
ทีมแพ็ค
สู้ๆครับ ครับโอเคนะครับเนี่ยพี่ๆทีมแพ็คเราน่ารักไหมเอ่ยโอเค
เออปะไหน
พี่ตายังอยู่ไหมเอ่ยทำไมเสียงเงียบไปแล้ว
ยังอยู่ได้ยินใช่ไหม
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
สวัสดีนะครับทุกเพจและตรงนี้คือกองคอนโดของกล่องที่เราแพ็คกันทั้งวันนะครับจริงๆเนี่ยทางเพจอีจันเนี่ยทางเราเนี่ยนะครับก็แพ็คกันไปแล้วสามล็อตด้วยกันนะครับล็อตแรกส่งไปให้สิบเจ็ดโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถึงมือที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วถึงมือทีมด่านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้เพิ่งออกไปอีกสี่สิบสามโรงพยาบาลที่แพ็คกันเมื่อวานหนึ่งร้อยหกสิบหกกล่องนะครับ
ค่ะ โอ
ก็
้
คาดว่าใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะถึงปลายทางแล้วนะครับ
อือหือ
แล้วก็วันนี้นี่ที่กองอยู่ตรงนี้คืออีกสามสิบห้าโรงพยาบาลนะครับลูกเพจวันนี้แพ็คกันทั้งวันเลยนะครับแล้วก็จะแพ็คกันต่อไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลย
จะให้ดูว่าลง พี พี อี ของเราเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยมันคือลานลานว่างมากๆเลยลานกว้างมากๆเลยนะครับจะพาเด็กมาวิ่งสักยี่สิบคนก็ได้แต่ตอนเนี้ยมันเต็มไปด้วย
<laughs> พีพี
ไอเทมพี
อี ใช่ไหม
พีอีของเราอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อให้กับทีมแพทย์นะครับส่วนในส่วนของตัวนี้นี่ก็จะเป็น coverall นะครับก็คือชุดหมีสีขาวนั่นเองเป็นไซส์ M ไซส์ L นะครับแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับพี่ต้าลูกเพจก็คือเรา เราซีเรียสมากเรื่องคุณภาพของพี
อืม
พี อี
ค่ะ
เพราะว่า เราปล่อยให้แพทย์หรือว่าพี่ๆด่านหน้าเนี่ยเขาป่วยไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า อย่างที่บอกหนึ่งชีวิตของลูกเพจหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยสำคัญเหมือนกันแต่ณนาทีนี้จำนวนบุคลากรทางการแพทย์ก็น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาชีวิตเขาแล้วก็ save เขาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น
อืม
พี พี อี ของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นเกรดที่ ที่มีตัว อี เอ็น หนึ่งสี่หนึ่งสองหก อ่ะนะครับที่มันเป็นมาตรฐานทางการแพทย์ ที่มันสามารถป้องกันเชื้อแม้กระทั่งยันรูตะเข็บเราก็ต้องป้องกันให้เขานะครับ
เออต้องดูทุกอย่างเลยใช่ไหม
แล้วก็วันนี้ที่เซเว่น เอ็ก กับอีจันนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะเขาก็เอารุ่นนี้มาให้ครับ เอา พี พี อี รุ่นที่พี่จันบอกว่า ขนาดอีจันยังไม่กล้าแตะเลยมันมันเหมือนมันเหมือนเป็นรุ่นท็อปของ พี พี อี เลย
อ๋อ อ่าฮะอ่า
ก็คือมันเป็นรุ่นท็อปที่แพงแล้วก็หายากด้วยแต่แต่ว่าเซเว่นหามาให้เราได้นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะก็นี่แหละอุ๊ยตกใจหน้าตัวเอง
อันนี้ก็คือภารกิจของวันนี้ถูกไหม
นี่ ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นเลโคเวอร์นะครับนี่เป็นเลโคเวอร์เป็น ซี พี อี เป็น Blue Shoe Cover เป็นหมวกตัวหนอนครับลูกเพจก็จะเป็นโซนต่างๆอันนี้เป็นโซนของ เอ็น เก้าห้า เอ็น เก้าห้า นี่ตรงนี้ เอ็น เก้าห้า ได้รับการสนับสนุนจากคอมมี่ด้วยนะครับ ยี่ห้อคอมมี่เป็นมาตรฐานเกรดทางการแพทย์เลย อันนี้เป็นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เหมือนกันหน้ากากอนามัยถุงมือ ถุงมือมีแป้งถุงมือไม่มีแป้ง ซี พี อี ก็คือเหมือนเอี้ยมกันฝนนั่นเองนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นทีม <laughs> อันนี้ก็คือเป็นทีมของเรานะคะ กำลังทานอาหารไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับและตรงนี้นะจ๊ะก็จะเป็น กองคอนโดของกล่องนะคะพี่ต้า
ค่ะ
กำลังจะเอาไปส่งในวันพรุ่งนี้นัดพี่เคอรี่มาแล้วพี่พี่เคอรี่ก็ใจดีมากๆเลยนะครับ ที่เอ่อเป็นเพื่อนแท้กับเราส่งให้เราฟรีมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยที่เราช่วยเหลือกันนะครับ
พรุ่งนี้เต้ย
ก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็อ๋อมีถุงห่อศพด้วยแล้วก็มีทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์มีประหลอดมี face shield ต่างๆครับพี่อันนี้กล่องก็ขึ้นไว้ประมาณนี้
อ่าฮะเต้ยได้ยินเสียงพี่ไหม
จ้ะ ได้ยิน
โอเคพรุ่งนี้เต้ยมีภารกิจอะไรหรือเปล่าแอบแอบกระซิบนิดนึงได้ไหม
อ๋อใช่ลืมเล่าไป พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เต้ยมีภารกิจไปมอบอุปกรณ์ต่างๆพวกถังขยะกักเชื้อพวก PPE ที่ที่เขาขอมานะครับจะสัญจรแล้วก็
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นคาราวานไม่มีสองคันสามคันเรียกว่าคาราวานขนาดย่อมกันแล้วกันเนาะจะ
คาราวานเล็กๆของเรา เออ
แบก PPE แบกไกถังขยะกักเชื้อแบก กระติกน้ำแข็งหรือว่าพวกอุปกรณ์แลกรับแล้วก็อุปกรณ์เตียงสนามนะครับไปให้พี่ๆที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ครับผมไปกับพี่เมย์พี่ตู่แล้วก็น้องตุมตามสี่ชีวิตจะขนอุปกรณ์ไปให้พี่ๆเขาที่โรงพยาบาลสนามอุปกรณ์แลกรับอะไรด้วย
ค่ะ
ครับที่
โอเค
รพสตเขาแหลมแล้วก็รพสตหูกวางครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดตามภารกิจ
เดี๋ยวก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝากลูกเพจด้วยนะครับแล้วก็ไปมอบกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่รพสตด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามภารกิจจากเต้ยอีกทีเนาะ
ใช่
โอเคอะวันนี้ขอบคุณน้องเต้ยมากๆ มากันค่ำนิดนึงเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศให้เห็นแล้วกันที่ PPE Pack แล้ว
ใช่ ขอบคุณมาก ครับพี่ต้าเป็นกำลังใจให้กับลูกเพจทุกคนด้วยนะนาทีนี้อีจันไม่ได้ช่วยแค่ทีมแพทย์อย่างเดียวนะเราช่วยทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคเจอกันนะเต้ยนะ
ไปหรือยัง
ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ
ค่ะอ่ะ นี่ อันนี้ก็คือ น้องเต้ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเต้ยเนี่ยตอนนี้อีเต้ยอีจันของเรารับบทเป็นแม่ทัพในการจัด แพ็คของก็คือ PPE ชุด PPE นะคะ อยู่ที่ลง PPE เราเรียกว่าลง PPE เพราะว่ามันคือเรียกว่ารวบรวม PPE ที่มีผู้ใหญ่ใจบุญมาบริจาคเนี่ยแหละนะ แล้วก็สำหรับสังคมอีจันที่ร่วมบริจาคเข้ามาด้วยนะคะ ลูกเพจได้ยินเสียงหนูไหมเสียงสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินรบกวนแจ้งหน่อยนะ กดหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจ Back Home นะคะ ซึ่งมีน้องก้องอยู่ที่นั่นเดี๋ยววันนี้ณเวลานี้ตอนนี้กี่โมงแล้วหกโมงครึ่งอ่ะทีมงานของพี่ๆเทลลี่สามหกศูนย์กำลังเข้ามาช่วยเซตระบบกล้องติดตามรถให้กับเรา เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่า ตอนนี้พี่ๆเขาเซตอยู่ทำอะไรอยู่ อย่างที่ทุกคนเห็นข้างหลังหนูตอนนี้จะเห็นว่ามีกล้องของรถสองคันที่เปิดแล้ว แล้วก็ฉายอยู่หน้าจอตอนนี้
กล้องมาแล้ว
โอเคอ่ะเดี๋ยวน้องก้องเข้าสายนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่เพชรเกษมกรุงเทพกันบ้าง
สวัสดีครับ
ฮัลโหลก้องได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับผม
โอเคเดี๋ยวสักครู่น
ภาพภาพยังไม่มา
สวัสดีนะครับ
ะ
ลูกเพจครับ ภาพเสียงสัญญาณชัดไหมครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก้องนะ
ครับ
โอเค ก้องทักทายลูกเพจหน่อยจ้า
สวัสดีครับ ลูกเพจครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมตอนนี้อ่ะเรามาเจออ่าอ่ะเมื่อกี้สะดุดไปนะครับผมอ่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ลูกเพจตอนนี้นะครับ เราก็ยังคงติดตามภารกิจนะครับ Back Home อีจันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ทราบไปนะครับผมก็คือผมอยู่ที่หน้ามูลนิธิ
ค่ะ
เพชรเกษมกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศข้างหลังผมนะครับพี่ๆกู้ภัยที่เขานอนหลับพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาช่วยกันนะครับทำการล้างรถนะฮะ
ค่ะ
ครั้งละคันสองคันอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอีกหนึ่งภารกิจที่จะต้องติดตามนั่นก็คือภารกิจการแบบว่าติดตั้งกล้องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งกล้องตัวที่สิบนะครับในรถคันที่สิบนะฮะเราติดตั้งกล้องที่เรียกว่าระบบติดตามความปลอดภัยของผู้ป่วยหรือว่า
อืม
เอ โอ ซี เนื่องที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเทลลี่สามหกศูนย์เนี่ยนะครับมาติดตั้งให้เราเนี่ยคันนี้เป็นคันที่สิบนะครับผมที่
ค่ะ
ผมกำลังจะพาทุกคนไปดูอยู่ตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ กำลังติดตั้งเลยนะครับกำลังติดสว่านเลยนะครับผม อ่าฮะ
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับพี่
ครับผมเรากำลังติดตั้งกล้องครับผมกล้องที่ไว้ เอ่อมอนิเตอร์คนขับแล้วก็ผู้ป่วยครับผม
อือหืออันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วฮะ
อันนี้คันที่
สิบไหม
สิบแล้วครับคันที่สิบแล้วครับ
สิบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในการติดตั้งแต่ละครั้งนี่เราใช้ใช้ระยะเวลานานไหมฮะ
ก็คันหนึ่งแล้วแต่รุ่นครับผมส่วนคันนี้เนี่ยเป็นโตโยต้ารุ่นใหม่เนาะครับเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับ
อืม ความพร้อมของรถในการติดตั้งแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างเช่นรถจะต้องเป็นรถสภาพดีใช้ไม่เกิน สามสี่ ปีเลยอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋ออันอันนี้ไม่มีข้อจำกัดครับแค่รถยังสตาร์ทติดเนาะวิ่งได้ก็โอเคแล้วครับผม
อืม ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ทำงานต่อนะครับผม
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราจะมา test ระบบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขาก็กำลังไล่
ชื่อกล้องเอา
test ระบบนะครับพี่ต้า
ค่ะ
ไล่ ทำการจูนระบบให้เสถียรมากขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
พี่ต้ายังได้ยินเสียงกล้องใช่ไหม
ได้ยินกล้องได้ยินพี่เนาะ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปหาพี่ๆทีมงานนะครับผมที่จะติดตั้งระบบแล้วก็ทดสอบระบบให้เราดูนะครับผมก็คือ
จ้ะ ค่ะ
พี่ๆจากบริษัทเทอรี่สามหกศูนย์ นะครับผมที่ตอนนี้กำลัง test ระบบกันอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผม
อันเนี้ยพี่เขา test คันไหนอยู่อะกล้อง
ถ่ายทอดให้เห็นนะฮะสักครู่นะครับผม
ได้กล้องตอนนี้พี่เขา test คันไหนอยู่คะมีตัวเลขไหม
ตอน โอเคตอน นี้พี่กำลัง test คันไหนอยู่นะครับพี่
ตอนนี้ test คันที่เก้าค่ะ
คันที่เก้าอ๋อโอเค
คันที่เก้าฮะ
ใช่ค่ะ
ตูลองกดภาพคันที่เก้าหน่อยค่ะ
คันที่เก้าขึ้นไหมครับผม
ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วเนาะอ่ะ
โอเคระบบทางนี้ขึ้นแล้วเหมือนกัน
คือ ทางทางนู้นขึ้นใช่ไหมฮะ
ทางทางนี้ขึ้นค่ะคันที่เก้าทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง
อ๋อกล้องหน้ากล้องหลัง
โอเค
ฮะกล้องกล้องอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ค่ะกำลังเปลี่ยนซิมค่ะ
ตอนนี้กล้องหลังกำลังเปลี่ยนซิมค่ะกำลังจะ
อ๋ออันนี้คือกล้องหลังแสดงว่า
อ๋อกำลังเปลี่ยนฟิล์ม
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมกำลังเห็นหน้า คุณพี่อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็คือในตอนนี้เอางี้ขั้นตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับผมในการติดตั้งระบบตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังติดตั้งแอปนะคะของ เอ โอ ซี นะคะ เป็นแอปของ เอ โอ ซี ก็คือเป็นแอป Ambulance Operation Center นะคะ เป็นแอปบริหารจัดการรถพยาบาลแบบรวมศูนย์ค่ะ
อืม
แอปนี้เราติดตั้งแบบเฉพาะกิจนะคะในของในส่วนของทางโปรเจกต์ของทางอีจันนะคะ เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยของรถพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยที่มากับรถพยาบาลค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็กำลังติดตั้งแอปเป็น จี พี เอส tracking ค่ะ เราสามารถดูได้ว่ารถพยาบาลคันนี้อยู่ตรงไหนนะคะ ในแมปในแผนที่ค่ะ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งอยู่ค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็คือ เอ โอ ซี พี ที ค่ะ เอ โอ ซี พี ที ตัวนี้ก็คือใช้เป็นระบบสื่อสารหลักนะคะ ในในรถพยาบาลของเราค่ะ
ครับผมถ้าอย่างนี้อยากให้ลูกเพจเห็นภาพชัดๆครับพี่
ค่ะ
ค่ะ
พาเราไปทัวร์รถที่ติดตั้งแล้วได้ไหมเพราะแบบว่าเอ๊ะคันนี้เปิดแล้วเป็นยังไงภาพจะลูกเพจจะได้เห็นรถแต่ละคันเนี่ยออกมายังไงนะครับผมงั้นเรียนเชิญเลยครับพี่ครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะโทษที
ได้ค่ะ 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 ชื่อเบลค่ะ
ชื่อเบลนะพี่เบลนะครับจากเทอรี่สามหกศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เบลจะพาเราไปดูนะครับผมเดี๋ยวทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
แคบนิดนึง พี่ต้ายังภาพเสียงยังชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับ
ภาพเสียงชัดเจนค่ะ
โอเคพี่เบลพูดเมื่อกี้ได้ยินเนาะ
ได้ยินชัดเจนมาก
ได้ยินครับผมโอเคอ่ันนี้คือพี่เบลเนี่ยกำลังจะ
ใช
พาขึ้นมาดูรถอีกคันหนึ่ง
อ๋อคันที่แปดหรือเปล่า
นะครับผม
เมื่อกี้เห็นแอบเปิด
ซึ่งรถคันนี้นะครับเราก็ได้รับอะไรนะฮะ
คันที่แปดเหรอ เมื่อกี้เห็นเปิดประตู
ใช่ค่ะแต่
อ่าใช่ครับคันที่แปดครับคันที่แปดเปิดไว้แล้วเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ เปิดอยู่ตอนนี้กล้องเห็นค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อ่าโอเคค่ะ
อ๋อตอนนี้เปิดไว้อยู่นะครับผม
ก็จะมีกล้องที่ติดด้านหลังนะคะติดห้องโดยสารคันนี้ก็จะสามารถเอ่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับคนไข้ที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารได้ค่ะ
อืม ครับผม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้ารถค่ะก็มีติดด้านหน้ารถด้วยอีกหนึ่งตัว
อ่าอันนี้คือด้านหน้ารถนะครับผมแต่อันเนี้ยเปิดไว้แล้วนะครับลูกเพจเห็นไหมเห็นหน้าไหม
ใช่ค่ะ
เห็น เห็นกล้องนี่ไงบายบายอยู่
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่คันที่ยังไม่ได้เปิดดีกว่านะครับพี่
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคันไหนบ้างนะครับพี่ต้าช่วยย้ำให้อีกทีนึงได้ไหมครับว่าคันไหนที่ยังไม่ได้เปิดบ้างสัญญาณ
โอเคเดี๋ยวนะ ตอนนี้ในระบบทางศูนย์อีจันที่เห็นว่ามีกล้องติดนะคะ ก็คือคันที่เจ็ดคันที่แปดแล้วก็คันที่เก้าติดทั้งหน้าทั้งหลังนะ
อืม
ส่วนเบอร์หกเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเอ็ดแล้วก็เบอร์ยี่สิบหกยังไม่ขึ้นสัญญาณค่ะ
ครับ อ่ะ เบอร์ที่ยี่สิบหกยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ฮัลโหลพี่พี่ตาเอายังไม่ขึ้นเนาะเอาโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่เบลนะครับกำลังจะทำการเปิดแล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมว่าติดไหมนะครับผมเพื่อที่จะติดตามความปลอดภัยของผู้ป่วยเนาะในการเปิดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่เบล
ยังค่ะใช่ใช่
ก็คือจะมีปุ่มถ้ามองมาจากกล้องด้านเนี้ยค่ะปุ่มเปิดนะคะก็เป็นปุ่มสีแดงที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะแล้วก็กดไป
ครับ
ก็จะเปิด
เปิด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกำลังลองเปิดคันที่ยี่สิบหก
ซึ่งตอนนี้เปิดยังหรือหรือยังครับ
เปิด ตอนนี้กำลังเปิดอยู่ค่ะ
กำลังเปิดนะแล้วในในการ
กำลังเปิดคันที่ยี่สิบหกอยู่
รอเครื่องทำงานอย่างเงี้ยเราต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับพี่ คือบางบางทีเราต้องย้ำให้ให้พี่พี่กู้ภัยด้วยว่าโอเคก่อนออกรถนะเราจะต้องเปิดไว้สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีก่อนออกเดินทางอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เนี่ยค่ะจากเมื่อกี้ที่เบลเปิดนะคะจนตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วประมาณอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบห้าวินาทีนะคะ
สิบห้าวิ
ใช่ค่ะพอเปิดปุ๊บ
เป็นวิ
นี่ไงยี่สิบ
สิบห้าวิใช่ค่ะ
อืม
หกมาแล้วข้างหน้า
กล้องก็จะเปิดได้เลยเนี่ยค่ะคือ
อ่ะเดี๋ยวลอง
อืม
ตอนนี้กล้องเปิดแล้ว
โอเคเลขที่ยี่สิบหกขึ้นไหมครับพี่ต้า
โอเคขึ้นแล้วเป็นกล้องบริเวณด้านหน้าเนาะ
อ่า ใช่ค่ะใช้เวลานิดเดียวเอง
นิดเดียวนะครับผม
ใช่ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือ
โอเค
เอ่อหนึ่งเลยข้อจำกัดของเราตอนนี้เรากำลังไล่ไล่จูนระบบเนาะ
ใช่
นะครับผมซึ่งตอนนี้เราไล่จูนครบหรือยังครับพี่
ค่ะ
อ๋อตอนนี้
สิบคัน
เริ่มใกล้ใกล้แล้วค่ะตอนนี้เร่งทำให้ เร่งดำเนินการให้อยู่เลยใช่ค่ะ
ครับ เหลืออีกกี่คันครับพี่
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสามคันค่ะที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่
สามคันนะ
ได้ได้
ได้เซ็ตค่ะ
คือหมายเลขอะไรบ้างนะครับพี่สามคัน
ก็มียี่สิบหกค่ะสิบเอ็ดค่ะ
อ่า
แล้วก็มีคันที่เอ่อที่น่าจะเป็นน่าค่ะหก
ยี่สิบหกสิบเอ็ด
เอ่อคันที่ยี่สิบหกคันที่สิบเอ็ดค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีคันที่สามที่สี่ค่ะ ที่ติดไปใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
สาม
ก็เดี๋ยวรอรถกลับเข้ามาด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
รอเซตระบบอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราลองลองลองเปิดด้านหลังให้ดู
โอเค
อ่าลองเปิดด้านหลัง
ค่ะเพราะว่ามันใช้เวลานิดเดียวเอง
เปิดด้านหลังอยู่ไหน
ครับ
เนี่ยค่ะ
กล้องลองลองมาทักทายตรงกล้องหน้าหน่อยสิ
สีแดงอันนี้ก็เป็น ด้านซ้าย
ให้กล้องใช่ไหม
ใช่โผล่มาสิ
อ่าเดี๋ยวนะฮะ อันนี้คือลดค่าเชื้อแล้วนะครับผมผมขึ้นได้นะฮะ
เนี่ยค่ะอันนี้เราเปิดเสร็จแล้วรอประมาณสิบถึงสิบห้าวินาทีค่ะ
คือตอนนี้ลดค่าเชื้อแล้ว อ่า
กล้องหน้ากล้องหน้ากล้องหน้ารถกล้องหน้ารถ
นี่นะครับผมอ่าลูกเพจเห็นผมไหมครับ
มาอันนี้คือกล้องอยู่ตรงกล้องหลังใช่ไหม
เห็นไหม
ไปกล้องหน้ากล้องหน้า
กล้องหลังครับผม
อ๋อไปกล้องหน้าก่อนกล้องหลังสัญญาณยังไม่มาค่ะ
กล้องหน้า
อ๋อโอเคเพราะว่าเพิ่งเปิด
อ่าเนี่ยค่ะน่าจะน่าจะมาแล้ว
ใช่เพราะว่าเพิ่งเปิด
นะมาหรือยังครับพี่พี่เบลบอกว่ามาแล้วกล้องหลัง
อ๋อเดี๋ยวนะพี่เบลเปิดแล้วอัดตัวลอง refresh ได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อือหือ
refresh อยู่ข้างบน
ครับ
ยังไม่
พี่ครับอันนี้ก็คือจะเป็น
ใช่ไหม
ผ้าอ่า
ใช่ไหม
refresh อยู่ตรงข้างบน
สัญญาณรหัสที่เรา ที่ผู้ป่วยจะขอความช่วยเหลือ
อ๋อนี่ไงมาแล
ข้างในห้องโดย้สารเหรอครับหรือว่ายังไง
ว
ใช่ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกเป็นตัว พี ดี ที ค่ะ ก็คือถ้าจะสื่อสารกับเอ่อพี่คนขับหน้ารถก็สามารถกดค้างแล้วก็พูด เสียงของผู้โดยสารก็จะ
อ๋อ
นี่ไงเห็นกล้องแล้ว
ไปไปถึงหน้ารถได้เลย
อืม ลองวอได้ไหม
อ๋อ
ใช่
วอเปิดยัง
ก็คือ ผู้ผู้โดยสารบอกว่าเออเมื่อไหร่จะถึงร้อนจังอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คนขับก็จะได้ยินใช่ไหมฮะ
ถ้าเราติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้านด้านหน้ารถก็คือสามารถใช้เครื่องนี้ได้
สวัสดีน้องกล้องค่ะ
อื
เลยใช่
มนี่เองเขาก็เลยบอกว่าระบบรักษา ความปลอดภัยหรือว่าติดตามค่วามปลอดภัยของผู้ป่วยใช่ไหมฮะ
ใช ถูกต้องค่ะใช่
อ๋อ
ครับผมอ่ะพี่พี่พี่ต้าได้ยินกล้องไหมครับเห็นหน้ากล้องไหม
ได้ยินเห็นกล้องเห็นกล้องชัดมากกล้องอยู่หน้ากล้องเลยตอนนี้
ฮัลโหลครับพี่ต้า โอ้ ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลังข้างหลังเมื่อกี้พี่วอไปได้ยินเสียงพี่ไหม
โอ้ นี่นะครับผมก็จะเป็น อ่าฮะได้ยินอ่ะพี่ลองวอมาอีกทีนึงฮะ
สวัสดีน้องกล้องกับพี่เบลค่ะ
อ
อ๋อื
ม
โอเค
ได้พอดีเลยนะครับสวัสดีครับ
กล้อง
ผมอ่ะอันนี้คือเราเทสระบบให้แต่ว่าทางทางนี้เนี่ยเอ่อพี่ๆนะครับกำลังไล่จูนระบบแต่ละคันให้ให้เสถียรนะครับแล้วก็พร้อมลุยงานคืนนี้นะครับพี่คือหลายสิบคันนะตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังเร่งทำให้อยู่นะครับผมต้องขอบคุณพี่ๆเบลมากแล้วก็ขอบคุณเอ่อทางเทลลี่สามหกศูนย์ด้วยนะครับพี่นะครับนี่สวัสดีครับพี่อ่ะนี่แหละนะครับพี่ต้าก็คือ
กล้องลองหยิบวอมาวอกลับหน่อยค่ะ ค่ะ
ระบบตามนี้นะฮะอย่างที่ทุกคนได้เห็นสองกล้องอย่างนี้นะครับผม
อ่ะฮะ
ก็คือในการเดินทางแต่ละครั้งแน่นอนว่าใจสำคัญหัวใจสำคัญในการติดตั้ง กล้องเนี่ยคือจะติดตามระบบความปลอดภัยหรือว่าติดตามความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับผมเช่นบางคน เนี่ยจริงอยู่ว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สีเขียวที่เรารับเดินทางแต่อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องมือแบบเนี้ยที่สำคัญเลยในการติดตามดูว่าเฮ้ยอยู่ๆเนี่ยผู้ป่วยอาการกำเริบเอ่อมีอาการหนักขึ้นเช่นชักเหนื่อยหอบขอความช่วยเหลือซึ่งถ้าไม่มีระบบนี้นะครับผมนี่แหละก็คือเรามีการกั้นมีการซีนอย่างเงี้ยทั่วรถเสียงของผู้ป่วยไม่ถึงห้องโดยสารแน่นอน
ค่ะ อืม ใช
การมีว่อการมีกล้องคนอ่าคนที่มอนิเตอร์นะครับอยู่ภายภายในศูนย์กู้ภัยเนี่ยก็ จะ เห็น
เดี๋ยวนะสัญญาณกล้องหายกล้องได้ยินเสียงพี่ไหม
เน็ตเราไม่ดี มันทำให้อย่างนี้กระตุกนะ โอเคต้าเดี๋ยวตัดกล้องไปก่อน
เป็นฝั่งเราใช่ไหม
เบื้องต้นให้ได้เร็วที่สุด อันนี้คือความสำคัญใน การติดตั้งระบบ เอ โอ ซี ซึ่งบริษัทที่
เสียงเรา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ลงไหม
โอเคให้ให้กล้องออกก่อน
โอเคให้ให้กล้องออก
แล้วต้าก็สรุป
ตู่พิมพ์บอกน้อง
ตัดสายใหม่
อ่ะต้าขึ้น
โอเคต้า กล้องตัดมาที่หนูแล้ว
ค่ะโอเคเมื่อสักครู่ สัญญาณหายเนาะสัญญาณทางน้องกล้องนะคะสัญญาณน่าจะไม่ดีโอเคเสียงยังชัดเจนไหมคะภาพเสียงลูกเพจยังเห็นหนูอยู่ใช่ไหม ได้ยินอยู่เนาะ ภาพเสียงยังชัดอยู่ไหมคะ
เน็ตเราไม่ work
ชัดอยู่ไหมเอ่ยชัดอยู่ไหมเอ่ย
จบไหมลงไหม
อ่ะได้เดี๋ยวมาติดตามกับภารกิจ Back Home กันอีกครั้งหนึ่งน่าจะสักประมาณสองทุ่มนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวหนูจะขอไปเช็คสัญญาณกับน้องก้องก่อนในเรื่องของเทลลี่สามหกศูนย์เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะสวัสดีค่ะ